แจ้งด่วนสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าโครงการคนละครึ่งหรือว่ากลายเป็นกลุ่มตกหล่นนะคะ เตรียมเช็คสิทธิ์คงเหลือค่ะ ได้ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 26 ตุลาคม 2568 นี้เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านเว็บไซต์โครงการคนละครึ่งพลัสกรณีที่มีสิทธิ์คงเหลือสามารถลงทะเบียนได้เลยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ไม่ผ่านเกณฑ์ในการเข้าร่วมโครงการค่ะ ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปเลย ส่วนใครที่รอลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเข้าไปที่เว็บไซต์โครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ เตรียมเช็คสิทธิ์คงเหลือได้ตั้งแต่ 21 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป หลังจากนั้นถ้าหากมีสิทธิ์คงเหลือเข้าไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในการเข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะ ซึ่งในส่วนของโครงการเฟสที่ 2 นะคะ รัฐบาลเตรียมที่จะเปิดในส่วนของการลงทะเบียนรอบเก็บตกให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งอีกครั้งหนึ่งประมาณเดือนมกราคม 2569 ซึ่งสิทธิ์ในส่วนของเฟสแรกได้มีการเต็มสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอตรวจสอบสถานะหากใครไม่ผ่านก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพิ่มได้นะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ เรื่องนี้ถือว่าสำคัญมากๆ แต่อย่างไรก็ตามระมัดระวังในเรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัสที่มีการแอบอ้างในการส่ง SMS ปลอมจากมิจฉาชีพด้วยนะคะ ให้ไม่กลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ